สวัสดีจ้า พี่น้อง วันนี้ป้า เอาอะไรมา ให้พี่ๆน้องๆได้ชมกันอีกแล้วจ้า สวนข้างบ้านจ้ะ สวนหน้าบ้านจ้า นี่ ลูกชะเอมจ้า อึบ เอ่ย ขั้วเหนียวมากเลย นี่ นี่จ้า นี่จ้า ลูกชะเอมจ้า ชะเอมไทยจ้า ปีนี้ ดะมีน้อยมากเลยจ้า อุ๊บ โอ้โห เหนียวมากเลยจ้ะขั้ว แบบนะ นี่ นี่จ้ะ ปีนี้ได้น้อยเลยจ้ะ ได้ไม่กี่พวงเอง นี่นะ อึ๊บ นี่ โอ้ ไม่ได้เอากรรไกรมา นี่จ้า เอ้ย น่ากินไหม หวานหวานออกเลี่ยนๆจ้า ต้ม ต้มจิ้มน้ำพริกนะ อร่อยมากเลยจ้า โอ้ย เหนียว คั่วเหนียวมากเลย นี่ <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้า มาช่วยกันเก็บเร็ว โอ้ ไม่ต้องมาดมัน ไม่ต้องก็ได้เนาะ มีน้อยเดียวเองจ้ะ โอ้ย ลืมเอากรรไกรมา อืม นี่ จื้อ <laughs> ปีนี้ ปีนี้มีน้อยมากเลยจ้ะ ดอกเขาร่วงตอนที่ว่าฝน ฝนเขาแล้งช่วงหนึ่งจ้ะ ฝนตกไม่ ไม่ชุ่มฉ่ำ อ่า อึ๊บ แป๊บหนึ่งนะ นี่จ้า เขาอยู่เป็นแบบพวงๆแบบนี้เลยนะ ตุ้งดิ้งตุ้งดิ้งตุ้งดิ้งเห็นไหมเอ่ย ปุ๊บ อืม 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 นี่จ้า พวงเขาสวยงามมากเลยนะจ้า ไปตรงไหนแล้วเอ่ย อืม เห็นไหมเอ่ย อ่า นี่ <laughs> นี่ ตุ้งติงตุ้งติงตุ้งติง นี่จ้ะ ปีนี้ได้น้อยมากเลยจ้ะ ดูก่อน มีไหมเอ่ย ว้าว ปีนี้เขาไม่ ปีนี้เขาไม่ทอดยอดด้วยจ้ะ เนี่ย ไม่ค่อยทอด เออเนี่ย ไม่ค่อยทอดยอดไปจ้ะ ก็เลย เนี่ย แล้วก็ดอกร่วงเยอะมาก เสียดายมากเลย ปีนี้ได้น้อยเดียวเองจ้า ป้าอยู่สูง เห็นไอ้ไม่เอ่ย <laughs> อ่ามะรุมมะรุมก็กำลังออกฝักเลยจ้านี่ ฝักอ่อนๆเพียบเลยจ้า นี่ทางหลัง <laughs> นี่เดี๋ยวป้าให้ดูนะ ได้แค่นี้เองจ้ะ นี่จ้ะ ได้แค่นี้เองจ้า ได้แค่ ตะกร้าหนึ่งประมาณสัก ยี่สิบสามสิบลูกได้มั้งจ้ะ นี่ นี่จ้ะ ได้น้อยมาก ปีนี้แบ่ง <laughs> แบ่งวัดปีนี้แบ่งไก่ญาติได้คงจะได้สัก สองบ้านได้มั้งนี่ น้อยมากเลยจ้ะ นี่ ป้าเก็บกินไปตอนลูกอ่อนๆได้แค่ถึงจ้ะนี่ ลูกอ่อนๆว้า ปีนี้ไม่ได้ขายเลยจ้า เพราะว่าของมีน้อย ไปเดี๋ยวป้าลงก่อนนะ นี่จ้า มาแหงนคอดูใต้ต้นผักหวานจ้ะ นี่ต้นผักหวานนะ นี่ มีอีกสาม สามช่อจ้ะ มีอยู่สามคู่นี่ อ้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าหาวิธีสอยก่อนนะ นี่จ้าได้มาแล้วเป็นเถาๆแบบนี้นะใบแบบนี้นะจ้านี่ได้มาแล้วจ้าโอ้ กระจิบมืออ่ะติ้ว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  เนี่ยโอ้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  อะติ้วติ้ว อะติ้วติ้วติ้ว อะติ้ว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  โอ้จ้า น้องสีนวลก็มาด้วยจ้า ติ้ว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  ติ้ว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  โอ้ยหวัดดีค่ะ โอ้โหเบ็ดขี้เกียจ อากาศหนาวเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ใส่ให้ก็ถอดออกเออ เดี๋ยวเด็ดก่อนนะอู้ อาฉีนวลจะเด็ดหรือลูกไม่ได้นะลูก จิ๊ดจิ๊ด นี่ มันกินไม่ได้นะมันกินไม่ได้นะ เดี๋ยวเด็ดก่อน คั่วเขาเหนียวมากเลยจ้ะ เดี๋ยวนะ ป้าขอวางกล้องแป๊บนึง อุ้ยป้าขอวางกล้องแป๊บนึงนะ คั่วเขาเหนียวมาก นี่ นี่จ้า นี่จ้าได้หนึ่งตะกร้าจ้าอุ้ยมาไม่ไม่ไม่โอ้โอ้โอ้จีนวลโอ้โอ้ สำรวจอะไรลูกกินหนูมันมันกินไม่ได้ลูกไม่ใช่ของหนูนะ นี่แน่หนึ่งตะกร้าจ้า เดี๋ยวไปฝากบ้านเต็มยังเขาจะงุ้มบ้านช้างสักหน่อยหนึ่งจ้า ได้แค่นี้อ่ะ อ่ะใจใจใจ กระจิบมือน สวยอีกแล้วแต่งสวยอีกแล้ววันๆไม่ทำอะไรแต่งสวยทั้งวัน นี่ก็เหมือนกัน <laughs> น้ำท่ายังไม่อาบเลยจ้ะหนาว ช่วงนี้เลยไม่ได้อาบน้ำให้เลยขนไม่สวยเลย ได้แต่หาเห็บหาหมัดให้หยอดยาก็ไม่หาย นี่จ้าได้แค่นี้ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะจ๊ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านิ่มสัพเพเหระ Channel ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ <laughs> จิ๊บเมินค่ะจิ๊บเมินลูก ค่ะจิ๊บเมินสวัสดีค่ะ โอ้ไม่สนใจจิ๊บเมินจริงๆนะจ๊ะ